สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาภา บุญเทียน ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านซับสำราญเหนือ ครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบ OBEC Content Center เรื่องมาตราตัวสะกด วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 แรงบันดาลใจในการใช้คลังสื่อพบว่า นักเรียนไม่สามารถจำมาตราตัวสะกดได้ จึงนำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ มีภาพเสียง เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีความสนใจมากขึ้น จึงเลือกเรื่องมาตราตัวสะกดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยการคัดเลือกสื่อจากระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนพร้อมแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับสื่อที่เราเลือกมา และนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ ครูและนักเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ผลการจัดการเรียนการสอน พบว่านักเรียนจำนวน 9 คน มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องมาตราตัวสะกดดีขึ้น และสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายร้อยละ 88 ขอบคุณค่ะ